ขอเจริญพรนะเจริญธรรม แก่บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสพิเศษ สำหรับอาตมา <laughs> ส่วนมากบ่ค่อยได้เทศน์กลางเว็นปานใดดอก อยู่นอกวัด ในมื้อนี้อาจารย์สุวรรณนะเพิ่นได้ไปนิมนต์ ว่ามาทำหน้าที่ในส่วนนี้ ก็เลยได้มาทำหน้าที่ ในฐานะผู้บวชก่อนหมู่ บวชก่อนหมู่อยู่ในศาลานี่ล่ะถือว่าเป็นผู้บวชก่อนหมู่คนนี้เป็นประธาน คือจังมาฮอดเร็วโพดเนาะไม่ออก คราวเดียวนึงได้เป็นประธาน เนี่ยเขาบ่อยากได้ก็ได้บางอย่างก็ได้ เป็นการรับภาระ เพิ่มขึ้นมาอีกในส่วนหนึ่ง แต่ก่อนก็มีครูบาอาจารย์เพิ่นทำหน้าที่ ต่อมาก็ มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะเกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับ การเวลาผ่านไป เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่เมื่อพวกเขาได้มาร่วมกันจังซี่แล้วก็เพื่อให้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างนั่นล่ะ หลังจากมาให้ทานแล้วก็มีการ ฟังเทศน์ฟังธรรมบ้างเล็กๆน้อยๆนะก็คงจะบ่หลายปานใดดอกบ่ถึงชั่วโมงหรอกคิดว่า เอาพอ กินข้าวแซ่บนี่เป็นการให้กำลังทางจิตใจนะข้าวน้ำโภชนาอาหารต่างๆที่เรานำมาร่วมกันเพื่อเป็นสังฆทาน นี่เป็นสิ่งที่ให้กำลังทางกาย ให้กำลังกายเมื่อได้กินอิ่มน้ำสำราญแล้วเฮ็ดให้เกิดกำลังกาย พอได้ทำกิจการงานต่างๆดำรงชีวิตไปได้ ก็เป็นสิ่งจำเป็นอยู่แต่ว่าส่วนหนึ่งที่จำเป็นคือกันคือกำลังใจนะกำลังใจต้องเกิดขึ้นจากการที่เฮามี การกระทำถูกการคิดถูกนะการพูดถูก คันเราทำผิดคิดผิดพูดผิดนี่เสียในกำลังใจเฮานี่ตกลงไปหรือว่าเกิดความบ่มีกำลังอ่อนใจเฮานะอ่อนใจ กำลังใจจะเกิดขึ้นได้ก็ย้อนการกระทำดีนี่แหละ การกระทำดี ทางกายวาจาใจโดยเฉพาะในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม ที่พวกเราทั้งหลายก็ได้เฮ็ดติดต่อกันมาประจำประจำทุกปีนั่นล่ะ ถึงแม้ว่าปีนี้จะบ่หนาแน่นปานใดเบาบางลงไปแต่ว่าก็ยังรักษากันไว้ส่งกันไว้ เพื่อหยังเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญในการอยู่ร่วมกัน พระเจ้าเพิ่นว่าคนเฮา อยู่ในสังคมหรือว่าอยู่ร่วมกันนี่ สิเกิดความฮักความสมัครสมานสามัคคีกันหรือว่าบ่แตกแยกกันนี่ ต้องมีการกระทำความดีคือว่าสงเคราะห์ มีการสงเคราะห์กัน ถ้าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินไปนี่ที่มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น เพราะว่าเขามีความโลภความโกรธความหลงอยู่ในใจ ต่างคนต่างเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนบ่มีการสงเคราะห์กันสิเกิดความแตกแยกแยกขึ้นมา เกิดความวุ่นวายขึ้นมา จึงว่าวัฒนธรรมประเพณีของพวกเฮาชาวอีสานเนี่ย เป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีซึ่งก็สืบเนื่องมาจากคำสอนพระพุทธเจ้านั่นล่ะ เพิ่นว่ามีการสงเคราะห์กัน การสงเคราะห์กันนี่สงเคราะห์จังไดนี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าสงเคราะห์ด้วยสิ่งของ สงเคราะห์ด้วยสิ่งของก็คือจังซี่ล่ะ เฮามีของกินของใช้ เป็นวัตถุต่างๆก็มาแบ่งมาแจกกันปกติเฮาก็แบ่งก็แจกอยู่ในบ้านในเรือนหรือว่าอยู่ในครอบครัวของเฮาแต่ว่าในลักษณะนี้เป็นการกระทำที่ขยายออกไป บ่ได้เจาะจงให้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งนะ คือว่าเฮ็ดเป็นสังฆทานสังฆะนี่คือให้แก่บุคคลทั่วไปบ่ได้ให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง แม้แต่พระเจ้าประสงค์คือกันเฮาบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะให้องค์นั้นองค์นี้ ของที่เฮาเอามานี่เอามาแปะมาแจกมาแบ่งให้เบิดสู่องค์เลย แล้วแต่เพิ่นจะเอาแล้วแต่เพิ่นจะแบ่งจะปันกันไป เหลือจากหันไปก็เป็นของพวกเฮาทั้งหลายมันเอาไปแบ่งไปแจกกันกิน การกระทำในลักษณะนี้เพิ่นว่าเป็นการกระทำที่บ่ยึดมั่นถือมั่น บ่ยึดมั่นถือมั่นเป็นการให้แบบปล่อยวาง ให้แบบบ่ยึดมั่นถือมั่นต่างกันเด้ การให้แบบเจาะจงการให้แบบเจาะจงกับการให้แบบบ่เจาะจง ความรู้สึกที่ต่างกัน เป็นหยังเพราะว่าการให้แบบเจาะจงมันแคบอยู่เช่นว่าเฮาให้แต่บุคคลที่เฮาศรัทธาเฮาให้แก่บุคคลที่เฮาฮัก ผู้ที่เฮาบ่ฮักผู้ที่เฮาบ่ศรัทธาก็บ่ต้องการให้ได้มารับส่วนที่เฮามาให้ว่าซั่นซะ ความรู้สึกนี่ก็ดีอยู่แต่ว่าดีบ่หลายปานใด ยังมีขอบเขตอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าการมาทำสังฆทานเนี่ยเป็นการให้แบบบ่เจาะจง คนฮักก็เอาได้คนบ่ฮักก็เอาได้คนศรัทธาก็เอาได้คนบ่ศรัทธาก็ให้เบิดทั่วไปเลย ใจบุคคลที่คิดให้ลักษณะมันจะเป็นใจที่กว้างมันว่าเป็นการเปิดกว้างนะให้แก่บุคคลทั่วไปเลย มันเลยมีพลังหลายมีบุญหลายกันว่าได้บุญหลาย จังพากันนิยมเฮ็ดกัน เป็นการให้ลักษณะนั้น มาแบ่งมาแจกกัน เพิ่นว่าการให้ทานเป็นการสงเคราะห์อันหนึ่ง อันตามใดสังคมใดบ้านใดวันใดยังมีการเฮ็ดแนวอยู่คนที่บ่ค่อยผิดกันทะเลาะกัน ที่ฮักสมัครสมานสามัคคีกันเป็นส่วนที่หนึ่งแล้วก็คือฮอดคือถึงกันเพิ่นว่า พระเจ้าเพิ่นว่าบุคคลที่ให้ ย่อมเป็นที่รักของบุคคลที่รับ เฮายังให้ผู้ใดก็ตาม ผู้ที่รับนี่ต้องมีความรู้สึกดีต่อบุคคลที่ให้เป็นธรรมดาเพิ่นว่า เฮาสังเกตเบิ่งบางครั้งบางคราวเช่นว่าเฮาคิดซังผู้ใดผู้หนึ่งอยู่นะ หรือว่าบ่พออกบ่พอใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งอยู่เกิดอยู่ไปอยู่มาบุคคลนั้นเขาบ่รู้จักว่าเฮาซังเขา มีอยู่ได้บางเทื่อก็ได้เฮาซังซังจักเป็นหยังเห็นหน้ากันก็ซังโลด บางเทื่อได้ยินแต่ชื่อก็ซังแล้ว ได้ยินแต่ชื่อก็ซังแล้วบ่ได้เห็นหน้าได้ยินแต่ชื่อว่าผู้นั้นเป็นจังซั่นซังแล้ว มาเห็นหน้ายังซังแฮงก็มีเด้ บางเทื่อว่าบางเทื่อสิเป็นอยู่บ่จัก เคยสร้างกรรมสร้างเวรกันมาแต่ในภพก่อนชาติก่อนนะมีอยู่เด้ ได้ยินแต่ชื่อก็คิดซัง ได้เห็นหน้ายังซังแฮงกว่าเก่า แต่ว่าบุคคลที่เฮาซังนั่นเขาบ่ได้คิดซังเฮาก็มีเด้เขาคิดดีกับเฮาก็มีอยู่เด้ ญาติโยมเคยเป็นบ่เคยสังเกตบ่ ลางคนก็สิบ่เคยเป็นบ่จักล่ะแต่ว่าส่วนมากอยากเป็นนี่ดอก อยากเป็นนี่ดอกแต่ว่าความคิดเฮากับความจริงบางครั้งมันก็บ่แม่นก็มี บุคคลที่เฮาคิดซังเขาแต่เขาบ่ได้ซังเฮาตอบเขาบ่รู้จักว่าเฮาซังเขาเขาไม่ดีกับเฮาบัดนี้ บางครั้งก็เอาสิ่งเอาของมาให้เฮาเอาอันนั้นนี้มาให้เฮา จิตใจที่คิดบ่พอใจจิตใจที่ซังเขาอยู่นั่นเกิดความรู้สึกเปลี่ยนก็มีเด้แม่เคยเป็นบ่ คือซังเขาอยู่ดีๆนี่นะเอาอันนั้นเอานี่มาให้เฮา ใจเฮาโดดเปลี่ยนไปคือจังคิดสิดีๆกับเขาความซังลดลงไปได้เติบ ดีบ่ดีเศร้าซังเลยคันเขาให้ของที่ถูกใจเศร้าซังเลย เปลี่ยนความเห็นไปเลยเด้ เพราะว่าการให้เป็นการทำลายความรู้สึกบ่ดีต่อกัน ให้หยังก็ตามนะที่เป็นสิ่งที่ดีๆว่าให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารหรือวัตถุสิ่งของต่างๆเป็นการทำลายความรู้สึกบ่ดีต่อกัน แม่นแท้ให้กันดูๆนี่แฮ่งฮักกันหลาย ฮักกันหลายคือฮอดกัน คือฮอดกัน คือเฮา มาจัดบุญสังฆทานจังซี่ล่ะ เอาอันนั้นอันนี้มาร่วมกันบัดต่างคนต่างเอามานี่ห่วย คือฮอดแท้ใดแม่นแท้พวกโรงทานเพิ่นมาตั้งไว้เนาะมาตั้งไว้ต้อนรับญาติพี่น้องที่มา โอ้ยได้กินของเพิ่นจะแม่นขึ้นฮอดหลายบ้านโนนน้อยวัดโนนน้อย ไปสังฆทานโรงทานเพิ่นจะแม่นหลายเหมือนจักเอียงตัวเอียงกิน จนอิ่มเลยว่าซั่นเว้าอยู่บ่เซาเด้ เห็นไม่ออกหรอกว่าเพิ่นเว้ากันคุยกันโอ้ยขึ้นฮอดบ้านนั้นหลายว่าซั่นขึ้นฮอดบ้านนี้หลายเพิ่นบ่ขี้ดีนะ ในลักษณะนั้นเพิ่นว่าการให้เป็นการเฮ็ดให้คนนี่ฮักกันเฮ็ดให้คนนี่คิดฮอดกัน เป็นการทำลายความผูกจองกรรมจองเวรบ่ได้บ่ธรรมดาเด้ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับ ในขณะเดียวกันผู้รับคือกัน ผู้รับก็เป็นที่รักของผู้ให้คือกันเด้ อันนี้ก็ได้ เช่นว่าเมื่อมีผู้ใดผู้หนึ่งคืออยากให้สิ่งของแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เมื่อเอาไปให้แล้วผู้นั้นบ่รับ บ่รับข้อยบ่อยากได้ข้อยบ่มักของเจ้าว่าซั่นของเจ้าบ่ดีของเจ้าบ่แซ่บว่าซั่นนะ อันเว้าเรื่องนั้นก็บ่เป็นตาฮักคือกันเด้ เพราะนั้นผู้เมื่อมีผู้ให้มีผู้รับจึงเป็นการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ผู้ให้ก็ดีใจผู้รับก็ดีใจกันผู้ให้มีผู้ให้แต่บ่มีผู้รับนี่ก็โอ้ยบ่สำบายใจปานใดเด้ สมมุติว่ามีญาติโยมมาตั้งโรงทานสิละ หรือว่าวัดป่าน้อยๆเพิ่นจัดสังฆทานกันจังซี่ล่ะคิดว่าสิให้แก่บุคคลที่มา เตรียมการเตรียมงานอย่างดีเตรียมหยังไว้ได้หลายอย่างแต่ว่า บ่มีผู้ใดมา พระก็บ่มาโยมก็บ่มา มนต์ก็บ่มาบ่มนต์แห่งบ่มา คือว่าอาจารย์ปณิมนต์อาตมาบ่ถือจังหวะกับมีโยมมาถ่าอยู่พอดีก็เลยบ่ได้เว้าหยังกับเพิ่นหลาย บอกว่าเพิ่นไปนิมนต์ว่านิมนต์มางานสังฆทานนี่เด้อรับรู้แล้วก็เมื่อเด้อว่า <laughs> บอกเพิ่นเมื่อเลยว่า <laughs> มันสิว่าไรเพิ่นยังบ่จักมันมีเหตุอยู่นะ แต่ว่าใจก็ดีหรอกดีอยู่ นี่เพิ่นว่าคันมีผู้ให้บ่มีผู้รับนี่เป็นทุกข์คือกันได เป็นทุกข์คือกันเพราะฉะนั้นตัวนี้เฮาต้องสงเคราะห์ซึ่งกันและกันนั่นล่ะเมื่อมีผู้ให้ก็มีผู้รับ ของที่เขาให้นั่นสิดีหรือบ่ดีก็ตามแต่ว่าเมื่อมีผู้ให้เฮายินดีไปก่อนเด้อไม่ออก อาตมาเคยเว้าอยู่ลางเทื่อก็ได้ แม้แต่พ่อแม่นี่คือกันพ่อแม่ลูกนี่ล่ะ บางครั้งลูกเต้าหลานมันก็ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ลางเทื่อบ่ได้อยู่นำกันหรืออยู่นำกันก็ตาม เอาของกินของอยากหรือว่าเสื้อผ้าหน้าแพรของใช้ต่างๆมาให้พ่อให้แม่ พ่อแม่นั่นเว้าบ่เป็น แต่ว่าใจดีอยู่เด้ เว้าบ่เป็นคิดที่ตนลูกกันล่ะบ่อยากให้ลูกยากนำว่าซั่นเลยว่าจักซื้อมาหยัง จักเอามาหยังกูบ่อยากกูบ่อยากกูบ่กินกูบ่ใช้มันมีหลายอยู่ เว้าไปแนวนั้นแต่ก็ได้พ่อแม่บางคนว่าเคยได้ยินนะเคยเห็นแต่ก่อน ลูกเราเสียความรู้สึกก็เฮาอุตส่าห์ซื้อมาเฮาอุตส่าห์หามาพ่อแม่คือเว้าจังซั่น เอาไปเอามา บ่ซื้อเลยว่าบ่มาเลยเสย พ่อแม่บางคนเว้าบ่เป็นเด้ เว้าบ่เป็น หมู่จักอนุโมทนาเอาลูกก็ได้เสียความรู้สึก เสียความรู้สึกต่อไปมาเขาบอกว่าซ่าซำบัดนี้ มีหยังเขาก็เสยมีหยังเขาก็เสย รถทุกข์คือกันว่าเขาบ่ฮู้ซ่าเขาบ่ดูบ่แลบ่คิดฮอดบ่คิดเห็นก็จมไปอีกละนั่นคนก็ได้ว่าสุมานสิบ่เปลี่ยนดอกเนาะ แต่ว่าเคยได้ยินนั่นแนวนั้นก็มีนะ เพราะนั้นผู้เจ้าเพิ่นว่าเมื่อมีผู้ให้ผู้รับนี่ต้องยินดี แม้แต่ในฝ่ายพระเจ้าพระสงฆ์ผู้เจ้าว่าเมื่อเฮาไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตในบ้านบางเทื่อบางครั้งบางคราวของคนสาธารณะเนาะพระนี่ก็ได้ ย่างไป บ่ได้เลือกเด้ รับบิณฑบาตบ่ได้เลือกผู้เจ้าว่าห้ามเลือกกันว่า บ่ว่าผู้นี้มาใส่ดีใจก็รับผู้นั้นมาใส่บ่ดีใจบ่ศรัทธาบ่รับปิดบาตร <laughs> บ่รับเพื่อนนี่รับเพื่อนนั่นบ่รับเพื่อนนี่รับเพื่อนนั่นเว้นไปบ่ได้ได้ผู้เจ้าว่าต้องรับไปเบิดเมื่อเขามีศรัทธาเมื่อมีเขามีศรัทธามาใส่บาตร ให้รับด้วยความตั้งใจห้ามเลี้ยวไปเบิ่งทางอื่นเพิ่นว่าให้เบิ่งแต่ในบาตรเบิ่งแต่ในการที่เขาจะใส่บาตรเฮ็ดเพื่อความสนใจ ให้ความสนใจให้ความสำคัญในการที่เขาใส่บาตรเพิ่นว่าของนั่นสิดีก็ตามบ่ดีก็ตาม ของนั่นสิมักก็ตามบ่มักก็ตามฉันได้ก็ตามบ่ฉันบ่ได้ก็ตามแต่ว่าให้ทำความพอใจรับด้วยความเคารพเพิ่นว่า คันผู้ใดรับด้วยความบ่เคารพก็จังสิเอาไปถิ่มหรือเอาไปให้ผู้อื่นซั่นนะบ่ยินดีในการรับเพิ่นปรับอาบัติไป ในฝ่ายพระก็ได้ จังว่าต้องโอ้ผู้เจ้าเพิ่นฉลาดนะเพิ่นฉลาด เพราะนั้นผู้รับนี่ต้องแสดงความยินดีเป็นโยมเหมือนกันคืออาตมาว่าไปนะลูกเต้ารอหลานหรือว่าญาติพี่น้องเอาหยังมาให้ดีใจเบิด ให้พรอย่างดีก็ได้อนุโมทนาสาธุไปก่อนอย่างไรก็รักษาน้ำใจของผู้ให้ไว้ สิเกิดความสุขทั้งสองฝ่ายเลยเพิ่นว่า ผู้ให้ก็ดีใจผู้รับก็ดีใจว่ามีแต่ความสุขเกิดขึ้น คือทอดกระเทิงกันไปไสก็ได้นะ เพิ่นว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของกันและกันนี่อันที่หนึ่งการสงเคราะห์กันโดยการให้ อันที่สองบัดนี้อันที่สองการสงเคราะห์อีกอันหนึ่งที่ให้เกิดความสุข ตัวนี้บ่ได้เสียวัตถุสิ่งของ บ่ได้เสียเงินเสียทอง แต่ว่า ใส่ปาก เว้าเป็น เว้าเป็นนี่ก็เว้าได้บ่คือกันเด้ เว้าได้นี่คือคิดหยังก็เว้าไปเบิด เว้าได้หลายโพด คิดหยังได้ก็เว้าไปบ่คำนึงถึงความถูกต้องความเหมาะสมคิดหยังก็เว้าไปเพื่อเว้าได้ อันเว้าได้นี่บ่ดีปานใดแต่เว้าเป็นนี่ดีเพิ่นว่าการที่คนเว้าเป็นมีหลักในการเว้าอยู่เพิ่นว่าหนึ่งคือต้องพูดคำจริง สองคำจริงนั้นต้องอ่อนหวานนำสามต้องเบิ่งกาลเบิ่งเวลานำสี่คำที่เว้าต้องเป็นเรื่องที่มีประโยชน์เพิ่นว่า ห้าต้องเว้าด้วยจิตเมตตา คันผู้ใดเว้าในหลักห้าประการเนี่ยเขาว่าเป็นคนเว้าเป็น เป็นคนเว้าเป็นเว้าอยู่วัดมือ เป็นประโยชน์อยู่วัดมือคือกัน เว้าเป็น แต่ว่านักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นว่าให้คิดทุกคำที่จะเว้าแต่ว่าอย่าเว้าทุกคำที่คิด เพิ่นเว้าย่อๆว่าให้คิดทุกคำที่เฮาจะเว้าออกมา ว่ามันจะเป็นการเบียดเบียนตนเองหรือเบียดเบียนผู้อื่นบ่เป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์ให้คิดทุกคำที่จะเว้า แต่อย่าเว้าทุกคำที่คิดเพราะว่าความคิดบางอย่างบ่เป็นตาเว้าออกมาก็มีได คันเว้าออกมาบ่เป็นตาฟังเป็นโทษเป็นภัยเป็นอันตรายหลาย โดยเฉพาะซุมื้อนี่มันเรียกว่ามีเครื่องส่งเสริมคำเว้า เว้าอยู่คนละทวีปมันก็ได้เด้เว้าอยู่คนละทวีปก็ได้ยิน แต่ว่าโทษมันก็หลายข้ามทวีปคือกันโทษมันก็ได้อันเว้าผิดก็สร้างเบิดประเทศก็มีเว้าถูกก็ฮักเบิดประเทศก็มีเบิดโลกก็มี แต่ว่าคำเว้าสำคัญหลาย คันเว้าเป็นนี่เป็นที่รักคนว่าเป็นที่รักของคนทั้งหลายเป็นที่รักไม่แต่สัตว์คือกันสัตว์เดรัจฉานที่บอกพวกสุนัขเขานี่นะ คันเว้าดีกับมันมันก็แสดงความยินดีกันเลยเคยสังเกตเบิ่งว่าคันเว้าบ่ดีมันก็แสดงอาการบ่ดีกับเฮากันบ่ต้องเว้าทั้งคนเลย คันคนเฮาเว้ากันดีๆคือพระพุทธเจ้าว่านะเว้าคำจริงอ่อนหวานถูกกาลถูกเวลามีประโยชน์แล้วก็มีเมตตาในการเว้ากันจะแม่นเป็นตาฮักหลาย บางคนบ่มีหยังหลายดอกมีคำเว้าเป็นทรัพย์เพิ่นว่ามีคำเว้าเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้หมู่ฮัก ลางเทื่อฐานะการเป็นอยู่ก็บ่ร่ำรวยปานใดดอกยศถาบรรดาศักดิ์ก็บ่มีปานใดแต่ว่าเว้าเป็น หมู่หลายไปบ้านใดก็มีแต่หมู่เพิ่นไปบ้านใดก็มีแต่คนฮักคนหอมมีแต่คนคิดฮอดก็มีเด้ เพราะเว้าเป็นเนี่ยว่า เว้าเป็นอันคักเนี่ยเป็นเงินเป็นทองบ่ได้บ่ธรรมดาเด้รวยย้อนคำเว้าก็มี นี่บ่ธรรมดาเพิ่นว่า ว่าเฮาจัดงานจังซี่ขึ้นมาก็เป็นโอกาสที่เฮาจะได้มาสงเคราะห์กันด้วยปาก มีหยังดีๆก็มาเว้ามาคุยกันมาเล่าสู่กันฟังว่าซั่นซะ ห่วยบางครั้งบางคราวอยู่แต่บ้านเฮา บ่ได้ยินได้ฟังก็มีในบางเรื่องก็ได้ อยู่แต่กับครอบครัวกับผัวกับเมียก็มีแต่เรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆนั่นล่ะเว้ากันไปกันมาผิดกันซ้ำลางเทื่อก็ได้ ลางเทื่อมาสิก็มีโอกาสได้เว้าดีเว้าม่วนนำกันแม่นแท้มาคบกับครูบาอาจารย์คบกับญาติโยมเขาวัดเขาว่า เพิ่นก็มีกิริยาวาจาที่ดีอยู่แล้วนะเว้าดีอยู่แล้วมันก็เลยเป็นการปรับเปลี่ยนนิสัยเฮานำ บางคนบ่เคยเว้าอ่อนเว้าหวานก็ได้เว้าได้มาสิก็ได้ บางคนบ่เคยเว้า เว้าดีก็เว้านะ เพิ่นว่าเป็นการสงเคราะห์กันด้วยวาจา ผู้ใดเฮ็ดได้ก็เป็นเหตุให้เกิดความผูกพันกัน ให้เกิดความฮักกันเป็นหมู่เป็นพวกกันไปนะ มีหมู่มีพวกหลายได้ลางเทื่อก็ได้ คิดฮอดกันคิดถึงกันนะ ย้อนว่าเฮามาคบกันจังซี่ล่ะแล้วก็เว้าดีต่อกันอันที่สองสงเคราะห์กันด้วยวาจาที่ดีที่งาม อันที่สามเพิ่นว่าการทำประโยชน์ การมาทำประโยชน์ให้แก่กันและกัน คนเฮาทั้งหลายก็แม่นอยู่ไผอยู่มันเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนนี่ก็ดีอยู่แต่ว่ามันบ่มีความสุขบางเทื่อ เช่นว่าเฮาคิดแต่จะเอาประโยชน์ส่วนตนบ่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมนะเห็นแก่เนื้อเห็นแก่ตัวอิหยังก็จะเอาแต่ซุมเจ้าของกลุ่มเจ้าของ บ่คิดจะสงเคราะห์อิหยังกันในส่วนนั้น ก็อยู่เป็นตัวคือกันเด้มันแต่ก็ได้ แต่เฮามาในลักษณะนี้เป็นการมาสงเคราะห์กันในส่วนนี้นำมาทำประโยชน์ เดี๋ยวมาทำประโยชน์ให้แก่ศาสนาอย่างหนึ่ง มาทำประโยชน์ให้แก่วัดนะคือวัดจังซี่ล่ะมันมีการพัฒนาไปแต่ละปีแต่ละเดือนนะแม้นว่าจะอยู่บ่หลาย อยู่องค์เดียวแต่ว่าญาติโยมมีศรัทธานะมีศรัทธาในการพัฒนามาแต่ละเทื่อนี่เปลี่ยนแปลงไป นะเปลี่ยนแปลงไปมีการปรับปรุงมีการแก้ไขเพื่อให้มันเป็นตะอยู่เหมาะแก่การบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาหรือบำเพ็ญบารมีทั้งหลาย นะเฮาเบิ่งผู้ใดเคยมาหรือว่าบ่เคยมาไปเลาะเบิ่งว่าเป็นตะเบิ่งเด้จังหวัดอาตมามาฮอดก็ไปเลาะเบิ่ง ไปเบิ่งเพิ่นว่าสิเฮ็ดศาลาใหญ่ว่าซั่นพูดอยู่ฝั่งนั้นพุ่น โอ้ทำเลบ่ธรรมดาเด้อไม่ออกทำเล โลเกสันมันก็ว่าดีแฮง ภาษาสมัยใหม่โลเกสันไปเบิ่งโอ้มันธรรมดาเด้อเฮ็ดแล้วนะอาตมาว่า สิเจริญกว่าวัดผู้เฮ็ดก่อนมาจากเด้ออาตมาว่าบรรยากาศมันดีว่า แต่ว่าตอนนี้กำลังมีแต่เสาตั้งกระโดกกระเดอยู่ แต่ว่าเป็นตะเบิ่งได้มีแต่เสาก็ได้แนมไปเบิ่งโอ้ยว่ากันเฮ็ดแล้วคือคักกว่าอาตมาว่าเขาก็พอออกว่ากับครูบา แต่ว่ามันสิแล้วย้อนไผบ่ว่าแล้วย้อนพระเด้ แล้วย้อนเฮาเบิดซุคนซอยกัน คือเฮามาจังซี่ล่ะก็มีจุดมุ่งหมายว่าทำบุญสังฆทานเพื่อสร้างศาลานำเพิ่นว่า ผู้ใดอยากซอยสร้างศาลาเพิ่นก็ซอยได้ในช่วงนี้นะตามกำลังของเฮาหั่นล่ะ มีน้อยก็ซอยน้อยมีหลายก็ซอยหลายแล้วแต่ศรัทธาเพิ่นก็บ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ดอก เฮ็ดเพื่อหยังเพื่อประโยชน์ของศาสนา อาจารย์สุวรรณเพิ่นก็บ่ได้เอาเป็นของเพิ่นเด้เพิ่นนี้เนี่ยก็แล้วคือกัน เป็นของประจำสถานที่เป็นของศาสนาน่ะแต่เพิ่นเป็นผู้บริหารเป็นผู้ดูแลในช่วงนี้ แต่ว่าสร้างแล้วมันก็สิเป็นจุดหนึ่งในการที่เฮาจะได้มาอาศัยชื่อว่าเฮาเป็นผู้มีส่วนร่วม ในการมาเฮ็ดมาทำในส่วนดีใจเด้ ไปวัดใดก็ได้ซอยได้ร่วมนำเพิ่นเบิดแม่นเล็กๆน้อยๆก็ตามหรือว่าหลายก็ตามซ้ำว่าเฮาเป็นผู้หนึ่งในการ ร่วมกันสร้างประโยชน์ให้แก่ศาสนา ไปบ้านใดกับ วัดเฮาคือกันนะเฮามีส่วนคือกัน เห็นมีออกหลายๆคนว่าวัดนั่นก็ได้ซอยวัดนี้ก็ได้ซอยเพิ่นไปเพิ่นคุยให้ฟังว่าเป็นตาดีใจนำเด้ ดีใจนำไม่ออกหลายๆคนว่า เป็นการสร้างประโยชน์บัด โดยเฉพาะเขาเรียกว่าเสนาสนะนี่ล่ะเป็นจุดสำคัญด้วยกันในส่วนที่เฮาจะได้อาศัย เพราะว่าคันเฮามีในจุดนี้เกิดมาทำกิจกรรมต่างๆฝนตกฝนลงแต่ก็ลำบากเด้ คือบางวัดนะบางวัดบ่อนผอมนะไปอยู่ใหม่ไปต่างใหม่ เมื่อมีกิจกรรมการงานต่างๆขึ้นมาลำบากอยู่ ลำบากอยู่แต่ว่าบางคนก็ มีศรัทธายินดีไปไม่ลำบากก็ไป คือไปลังวัดเห็นไปว่าฝนตกค่ำที่ละเว้ย ฝนตกค่ำศาลาก็บ่มีอิหยังปานใดศาลาน้อยๆฝนตกค่ำยามกินข้าวก็ยืนกินก็เป็นเนาะ <laughs> ยืนกินข้าวอ้าวยืนกินข้าวเข้าท่าไว้แต่ว่า มันถูกเด้มันบ่มีบ่พร้อมก็ต้องไปจังซั่นซะก่อน แต่ว่าคันเป็นจังซั่นอยู่เลยก็บ่ได้แล้วลำบากคือกัน จังว่าในจุดนี้มันก็จะมีการพัฒนาในส่วนนี้นำเพื่อเป็นประโยชน์ในการใส่ทำกิจกรรมส่วนต่างๆต่อไปในอนาคตนั่นล่ะ ก็เลยต้องอาศัยพวกเฮาทั้งหลายน่ะตามกำลังศรัทธาของแต่ละบุคคลนะผู้ใดพร้อมก็เฮ็ดผู้ใดบ่พร้อมก็รอไว้ซะก่อนเฮ็ดด้วยความสำบายใจนะ นี่เป็นการสร้างประโยชน์ให้แก่ศาสนาได้บ่เป็นการสร้างประโยชน์ให้แก่ศาสนา ส่วนศาสนาวัตถุ คันมีสิ่งแนวนี้แนวพวกมาอยู่ประพฤติศีลประพฤติธรรมก็สะดวก บ่ลำบากจนเกินไปคน ซ้ำหนึ่งบ่อยากเข้าวัดก็ได้เข้าได้บัด มาอยู่มันสำบายเด้จิตใจมันดีเกิดความสงบระงับเกิดความร่มเย็นขึ้นมาในการได้มาอยู่ในสถานที่นี้เพิ่นว่า นี่ยกตัวอย่างว่าในส่วนหนึ่งคือประโยชน์แก่ศาสนา ประโยชน์อย่างหนึ่งคือประโยชน์แก่เฮาเองนั่นล่ะบางครั้งบางคราวเฮาก็อาจจะได้มาอาศัยต่อไปบัดอยู่ไปอยู่มา หาอยู่หากินไปร่างกายสังขารมันก็เปลี่ยนไปเด้เฒ่าชะแลแก่ชรามาบาดจักสิไปไส เฮ็ดหยังก็เฮ็ดมาพอสมควรแล้วมันคิดฮอดความสงบเด้ไม่ออกพอ เห็นในหลายคนว่า เฮ็ดหยังก็เฮ็ดมาหมดแล้วบัดเพราะปานนั้นว่าซั่นจักแม่นหรือบ่แม่น <laughs> ก็เพราะปานนั้น สู่เขาวัดเขาว่าหาที่สงบบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาบ่ได้คือจังมันเกิดความอุ่นใจสำบายใจกว่ากัน แม่นแท้ได้เมียนนาได้มาได้ยินได้ฟังคำสอนพระเจ้าเห็นความเห็นเปลี่ยนไป แต่ก่อนเคยยึดมั่นถือมั่นเคยสำคัญมั่นหมายในส่วนต่างๆมันคลายออกว่าซั่นคือจังสำบายกว่าเก่าแฮ่งเฒ่าแฮ่งสำบายใจบ่เป็นทุกข์คือแต่ก่อนปานใดว่าซั่น ย้อนว่าได้เฮ็ดวัดเฮ็ดวาไว้โอ้ยดีใจหลายก็มีเด้บางคนเป็นแนวนั้นเด้ เห็นแต่เป็นแนวนั้นล่ะจังว่านี่เฮาก็ได้มาซอยกันในส่วนนี้คือว่าสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมสร้างประโยชน์ให้แก่ศาสนาว่าบ่แต่ประโยชน์ส่วนตน นี่เห็นว่าการสงเคราะห์กันในการสร้างประโยชน์หรืออันหนึ่งคือว่าการสงเคราะห์ด้วยการ บ่ถือตนถือโตนะ ตัวนี้สำคัญหลายกันเด้ปกติคนเฮาเกิดมาเนี่ยก็มีกิเลสอัตตาตัวตนติดมานำใจเฮาเบิดสุคนนั่นล่ะ ภาษาพระอนุสักกายทิฏฐิความสำคัญมันหมายว่าโตเฮาของเฮา ว่าตนเฮาโตเฮาเนี่ยเป็นของเฮา เมื่อมีความสำคัญแนวนั้นมันก็ยึดไปเบิดบัดเป็นมีหยังก็ยึดไปเบิด มีวัตถุสิ่งของเงินทองต่างๆก็ว่าของเฮาอิหยังก็ว่าของเฮาเบิดบัด ความรู้สึกในลักษณะนั้นเป็นความรู้สึกที่ให้เกิดความบ่สำบายอึดอัดขัดข้องมีความทุกข์ความเดือดร้อนติดตามมาหลาย เพราะนั้นการมาเนี่ยเพิ่นก็เลยว่ามาปล่อยวางในความรู้สึกในส่วนนั้นบ่ค่อยถือตนถือโต มันจะเป็นคนมียศมีเกียรติมีฐานะมีลาภมามีเงินมีทองมีหยังหลายปานใดก็ตาม เมื่อมาในสังคมจังซี่เฮาทำตัวแบบธรรมดานะบ่ถือตนถือโตนั่งก็นั่งคือหมู่กินก็กินคือหมู่ หยังก็คือหมู่บ่ได้ถือตนถือโตปานใดเป็นการมาปล่อยเด้ปล่อยอัตตาตัวตนเพิ่นว่า บ่เคยกราบก็ได้กราบบ่เคยไหว้ก็ได้ไหว้บ่เคยอ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้เฮ็ดบัดนี้ เฮาเบิ่งมันเผินนั่นคือจังเป็นของเล็กน้อยหรอกแค่การไหว้คนอื่นการกราบครูบากราบพระเจ้าพระสงฆ์หรือว่ากราบพระพุทธเจ้ากราบพระพุทธรูปนะ ถ้าเฮาสังเกตเบิ่งดีๆเวลาเฮากราบนั้นมันความรู้สึกบ่ธรรมดาเด้ สังเกตเบิ่งคันมีสติว่าเวลาเฮากราบพระหรือไหว้พระหรือว่าไหว้บ่ได้ก็ตามกราบบ่ได้ก็ตาม ถ้าคนจะหายนี่กราบได้บ่ เครียดแฮงๆนี่กราบได้บ่ หรือว่าเกิดความบ่พอใจแฮงๆนี่สิกราบสิไหว้ได้บ่ แม่นไหว้ได้กราบไว้ก็บ่เป็นตาเบิ่งนะเห็นบ่ยามคนเครียดแฮงๆถือบังคับให้กราบนะ ถือบังคับให้ไหว้ ไหว้ก็ไหว้อยู่แต่ว่ามันบ่เป็นตาเบิ่งนะเฮาเบิ่งน่ะก็บ่เป็นตาฮักเป็นตาซัง แต่ว่าเมื่อเฮามาแล้วเฮามีศรัทธามีความรู้สึกที่มันจะปลดปล่อยอัตตาตัวตนเฮากราบกราบก็เป็นตาเบิ่งเด้ บางครั้งบางคราวอาตมาเคยสังเกตญาติโยมบางคนมาวัดกราบขนลุกเลยเด้ ปิตินำเพิ่นน่ะเพิ่นกราบแบบประณีตบรรจงอะนะตั้งใจประนมมือขึ้นอย่างงามลงแบบ ตั้งใจใส่ใจโอ้ยผู้เบิ่งขนลุกนำเลยแต่ผู้กราบจะเป็นจังไดล่ะว่าก็สิดีหรอกคือว่า จะกราบได้อะนะ แม่นแท้กราบพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์บางครั้งบางคราวโยมบางคนมีศรัทธาหลายนะ มีศรัทธาหลาย ต้องเถื่อเห็นครูบาอาจารย์ไปเห็นครูบาอาจารย์มาหรือมาหาโอ้กราบไหว้แบบ สุดจิตสุดใจ คนที่ใดยังสันมวนธรรมดาเด้จิตใจต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าจิตใจดีว่าซั่นซะ เฮาเวทน่ะมีความสุขเด้อาตมาเคยสังเกตเวลากราบครูบาอาจารย์คือกันเวลาไปพ้อพระเถระเวลากราบสังเกตเบิ่งความรู้สึกของเฮาเนาะ โอ้มันดีมันอ่อนนะใจอ่อนใจนิ่ม มีความสุข เพิ่นยังว่าความรู้สึกตัวนั้นคันเฮามันเฮ็ดดูๆนี่สิเป็นการถอน เป็นการถอนสักกายทิฏฐิถอนอัตตาตัวตนของเฮาออกไป เฮาสิเบา เบากายเบาใจไปอยู่ในสังคมไหนก็เป็นตาฮักนะเพราะว่าเฮาบ่ถือเนื้อถือตัว พอกราบก็กราบพอไหว้ก็ไหว้ พอหมอบก็หมอบพอคลานก็คลานคือว่า เป็นตาฮักคนเห็นก็เป็นตาฮัก ครูบาอาจารย์เห็นก็เป็นตาฮักผู้ใดเห็นก็เป็นตาฮัก นี่เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้คนฮักเด้ตัวนี้ก็ได้ว่าการบ่ถือตนถือโต นี่เป็นการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันต่างคนต่างอ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันต่างคนต่างบ่ถือตัวถือตนต่อกันฮักกันหลาย มาเห็นกันม่วนว่ามันพี่เป็นน้องกันบ่ได้มันธรรมดาเด้ ตั้งแต่ดีก็พี่ก็น้องอีกตั้งแต่ก็ได้ตั้งแต่พี่น้องก็ยังสั่งกันอยู่กันบ่มีคุณธรรมก็ได้ อันต่างคนต่างถือเนื้อถือตัว นี่เราพระเจ้าก็ยังว่า เป็นประโยชน์หลายเป็นมงคลแก่ชีวิตอันหนึ่งคือกัน ญาตกานั่นจะสังกโหคนว่าการสงเคราะห์ญาติ เฮาก็เชื่อเป็นญาติในญาติญาติธรรมเด้ ญาตินึงก็ญาติธรรมดาญาติสายโลหิตแต่เฮามาอย่างคือว่าเป็นญาติธรรมญาติทั้งธรรม คือมีศรัทธามีศีลเสมอกันมีความเห็นเสมอกันเขาเป็นญาติทั้งธรรม เฮามาสงเคราะห์กันในลักษณะนี้จึงเฮ็ดให้เกิดความสุขความเจริญทางด้านจิตใจ จังว่าในมื้อนี้พวกเราทั้งหลายเชื่อว่าได้มาสร้างมงคลแก่ชีวิตของตนเองเด้อญาติโยมทั้งหลาย มาในหลายบ้านอาจารย์สุวรรณว่านิมนต์มา20วัดพุ่นว่า สิเกินอยู่บ่จักก็ตามเบิ่งหลายเติบเด้ <laughs> ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้นิมนต์แต่บ่ศรัทธาศรัทธาก็มาร่วมนำกันมีเด้นี่เป็นการดีหลายเด้อในมื้อนี้พวกเราทั้งหลายอาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุนำญาติโยมทุกคนเด้อในการที่มาร่วมกันสังฆทานในวัดป่าโนนน้อยในมื้อนี้นะ เพราะนั้นก่อนจะจบสัมโมทนียกถาในวันนี้นะขอตั้งจิตตรงดีผ่องใส ให้ญาติโยมเบิกบานสำราญใจคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปองถ้าค้าขายขอให้รวยนะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านพุ่นละ หากมีแฟนให้ฮักมั่นสมประสงค์ความทุกข์โศกโรคร้ายคลายลง ชีวิตจงสุขสดชื่นทุกคืนวันเทอญ